มาแล้วจ้าศิลปินที่หลายคนรอคอยนะครับต้องบอกว่ามาคราวนี้เนี่ยเอาซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโซโล่อัลบั้มเดี่ยวซิงเกิลแรกของเขาเลยทีเดียวไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป้อารักษ์นั่นเองครับสวัสดีครับนะฮะแหมวันนี้นี่เลยนะครับเอาซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาพี่บอยก็งงว่าเอ๊ะมาเลเซียนี่มันเกี่ยวอะไรกันอ่ะเดี๋ยววันนี้ได้รู้กันแน่นอนนะครับอ่ะมาถามกันดีกว่าว่าตอนนี้ออกมาทำเป็นอัลบั้มเดี่ยวแล้วใช่ไหมครับเป้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับพี่บอยครับ
ใช้ชื่ออัลบั้มเอ้ยไม่ใช่อัลบั้มสิต้องเป็นซิงเกิลก่อนตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วมาเลเซียมันคืออะไรอะเป้อธิบายนิดนึง
คือเดี๋ยวผมอธิบายยาวๆแล้วกันขอยืมไมค์ฮะ
ได้เลยได้เลยยาวไปยาวไป
<laughs> ครับคืออัลบั้มนี้จะเป็นการเล่าเรื่องที่ผมได้พบได้เจอหรือว่าสิ่งที่เพื่อนผมเจอหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวและจับมันออกมาเป็นความคิดเป็นส่วนๆนะฮะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็มาแตกเป็นเรื่องราวก็จะเหมือนนิทานในอัลบั้มนี้มี 15 เรื่องฮะ
อ๋อ อ๋อหมาย
ก็จะมี
ถึงอัลบั้มชุดนี้มี15เรื่อง15 เพลง
ใช่ ใช่ครับ
หรือว่าอ๋อเหรอ
ก็เหมือนเป็น15 เรื่องสั้นในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
มันจะไม่ได้เล่าเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวมันจะมี
เออ
story ของมันแต่ละเรื่องฮะคือแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นนิทานสักขนาดนั้นฮะแต่สำหรับเรื่องมาเลเซียเนี่ย
ครับ เออ
คือในอัลบั้มมันจะมีหลายๆหลายๆอุ้ย
วิร่วงอ่ะไม่เป็นไร
หัวร่วงวางไว้ก่อนฮะ
ครับผม
คือในอัลบั้มนี้จะมีหลายๆ หลายๆทางหลายๆแนวคือหลายๆหลายๆคำพูดอย่างเช่นจะมีเรื่องที่ซีเรียสมากๆเรื่องที่ขำขันเรื่องที่บ่นด่าหรือว่าเรื่องที่น่ารักเพลงรักอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าที่เลือกมาเลเซียมาเพราะว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่าย
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
หมายความว่าสามารถพูดได้ตามติดปากได้ง่าย
อ๋อ
เป็นการเปิดอัลบั้มให้รู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะไปฟังเพลงอื่นในอัลบั้มเพราะว่าเพลงอื่นมันจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะต้องตั้งใจฟัง
ครับผม
นะฮะ
อ๋อนะฮะไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นก่อนพูดถึงเรื่องซิงเกิลแรกของเราก่อนดีกว่านะครับทำไมถึงเลือกมาเลเซียออกมาเป็นซิงเกิลแรกแล้วมันแบบเฮ้ยมันดูแปลกมันดูต่างจากเป้เป้วงเซอร์แต่ก่อนมาเป็นเป้อารักษ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฮะมันจะแปลกมันจะต่างอะไรไปยังไงบ้าง
ครับก็อย่างที่ได้เดี๋ยวจะได้ดูคลิปนะฮะก็หรือว่าจะได้ฟังซิงเกิลแรกที่ส่งมาเนี่ยฮะคือ
ครับ
มันจะไม่ใช่เพลงร็อกมันจะเป็นเพลงโฟล์กแน่นอนครับเป็นมีแค่กีตาร์ฮาร์โมนิก้าแล้วก็เสียงร้อง
เออ
ครับผมเป็น folk song เหมือนกับที่วงเพื่อชีวิตเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นออกขึ้นมาคนเดียวเลยใช้กีตาร์มาเป็นสื่อมากกว่าแล้วก็สื่อเพื่อให้เรื่องราวไปถึงคนฟังครับ
อืม ครับผม ครับผมแต่ไม่รู้ล่ะนะฮะอย่างแรกที่พี่บอยสัมผัสได้ก็คือว่าต้องการปล่อยซิงเกิลนี้ออกมาเนี่ยคนต้องร้องตามได้แน่ๆเพราะว่าท่อนฮุกมันแค่ฟังครั้งแรกก็ร้องตามได้แล้วมาเลมาเลอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ครับแต่คือตอนทำอัลบั้มเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับคราวนี้ผมไม่ได้ทำให้มันตั้งใจว่าเป็น music business
ครับ
คือตอนที่แต่งเพลงเนี่ยทุกเพลงไม่ได้คิดว่าเฮ้ยจะตั้งใจให้มันขายได้หรือจะให้มันดังแต่ว่าแต่งเพราะว่าจะต้องแต่งแล้วตอนนั้นมากกว่าฮะแต่พอดีว่าเพลงนี้มันจะมีท่อนฮุกที่ให้คนที่ค่ายหรือว่าหลายๆคนที่ได้ฟังเขาเห็นตรงกันว่ามันน่าจะโอเคนะ
อือฮึ อ๋อ ครับผม
มันจะแตกต่างกันในอัลบั้มเพราะว่าในอัลบั้มมันจะค่อนข้างเล่าเรื่อง หนัก
อ่า
นะฮะแต่ว่าไม่ได้ฟังยากนะทุกเรื่องฟังเข้าใจได้ง่ายๆฮะ
ครับผม อ่าฮะครับผมแล้วแรงบันดาลใจล่ะครับเป้แต่ละเรื่องแต่ละนิทานที่เป้ได้บอกมาเนี่ยเราเป็นประสบการณ์ของเราเองหรือว่าเป็นประสบการณ์ของคนรอบข้างหรือว่ายังไงหรือว่าคิดยังไงถึงได้ออกคอนเซปต์นี้ออกมาในอัลบั้มแรกอัลบั้มเดี่ยวของเราอะฮะ
มีหลายแบบครับคือมีเรื่องที่จะเล่าเยอะมากครับผมเป็นคนเมืองคนหนึ่งฮะโตที่กรุงเทพ
ครับ อืม อ่าฮะ
เกิดกรุงเทพเอ้ยเกิดกรุงเทพเกิดกรุงเทพครับ
อ๋อคือกรุงเทพโอเคครับ
<laughs> ครับผม ครับเกิดกรุงเทพโตกรุงเทพก็คือจะมีมุมมองเกี่ยวกับชีวิตเมือง
อ่าฮะ
มีมุมมองของทุนนิยมมีมุมมองของการทำงานประจำ
ครับ
แล้วก็มีมุมมองของโตมาด้วยแสงสีด้วยฮะ
อ๋อแสงสีความศิวิไลซ์ครับ
เกิดมากับวงการบันเทิงด้วยก็จะมีมุมมองด้านนั้นแล้วก็ชีวิตขำขันทั่วไปหรือการมองเด็กหนุ่มคือส่วนใหญ่แล้วผมจะพูดเพลงที่ผมพูดเนี่ยพูดให้กับเด็กหนุ่มสาวฟัง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผมนะฮะสำหรับคนที่มองแตกต่างกันออกไป
ครับผม
กับเพลงที่มันอยู่ในท้องตลาดทั่วไปรับรองว่าอัลบั้มนี้เนี่ยคงจะสนองความต้องการของคนกลุ่มนั้นได้อย่างดีเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
หวังว่าครับหวังว่าครับก็คืออาจจะไม่มีใครคิดว่าอยากจะสนองอะไรแบบนี้ฮะเพราะว่ายังไม่ค่อยได้มีคนทำออกมาในยุคนี้ฮะยุคสมัยก่อนเขามีฮะมีเยอะด้วยฮะแต่ว่าตอนนี้มันจะหายไปก็อยากจะลองทำแบบนี้ออกมาดูฮะอยากลองเสนอความคิดตัวเองผ่านเพลงโดยที่ใช้กีตาร์เป็นสื่อ
อืม ครับ อ่า นี่นะฮะต้องแบบปรับตัวเยอะป่ะเพราะว่าแต่ก่อนเป้มาเนี่ยคือแบบไม่ต้องร้องอยู่ข้างหลังเล่นกีตาร์แต่ว่ามาคราวนี้ต้องร้องด้วยแล้วก็มากับกีตาร์โปร่งแล้วก็ที่เป่าๆเขาเรียกว่าอะไรอะ
แคนฝรั่งครับ
แคนฝรั่งแคนฝรั่ง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นฮาร์โมนิก้าครับ
อ่าฮะ
ครับก็ปรับตัวเยอะครับเพราะว่าฝึกตอนแรกที่ การแต่งเพลงได้เนี่ยมันมาก่อนการร้องได้ฮะ
อ๋อ
ตอนแรกเราคิดว่าจะทำโปรเจกต์ร่วมกับคนอื่นให้แต่งเนี่ยแล้วก็เราเล่นกีตาร์แล้วเขาก็ร้องแต่ว่าปกติว่า
ครับ
พอแต่งไปเรื่อยๆพอได้เยอะๆแล้วอยากถ่ายทอดเองฮะ
อือหือ
อยากทำเองอยากทำให้มันออกมา ในเสียงของเราเองฮะก็เลยไปฝึกร้อง
ครับ
ก็สุดท้ายก็ได้ประมาณนึงครับประมาณแค่ประมาณว่าถ่ายทอดแล้วมันไม่น่าเกลียด
อืม เฮ้ยแต่ก็ดีเลยนะพี่บอยฟังก็โอ้เนาะก็นอกจากจะหน้าตาดีแสดงหนังเก่งแล้วยังร้องเพลงได้ถือว่าครบนะฮะพี่ว่าพี่ครบแล้วนะไม่ยังครบกว่าพี่อีกอ่ะอันนี้ไม่อารมณ์เสียนะฮะอืม
ขอบคุณมากครับ ครับ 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 ขอบคุณมากครับเราเรียกว่าร้องเพลงได้อาจจะถูกครับแต่ว่าไม่ได้เรียกว่าร้องเพลงเก่งฮะก็เอาแค่สามารถสื่อสารนี้ไปถึงคนฟังได้ก็พอ
อ่า ครับผม อ่ะแล้วแฟนคลับล่ะครับเป้หลังจากที่นี่แหละเรากำลังจะมีโซโล่อัลบั้มเดี่ยวแล้วก็ปล่อยซิงเกิลแรกออกมาเนี่ยแฟนคลับตอบรับเป็นไงบ้างเฮ้ยไม่ใช่เป้วง Slur แล้วนะตอนนี้มาแบบว่านะมาแบบอะคูสติกกีตาร์มีแคนฝรั่งเป่า
อ่าฮะ เขียนฝรั่งเปล่า
อะไรอย่างนี้เนี่ยกระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็คือแฟนๆน่ารักมากครับในการให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่ายังเป็นเป้สเลออยู่นะครับสเลอจะออกเดือนตุลาคมครับ
อือฮึ เอาจริงแน่
ใช่ครับ
แล้วข่าวที่บอกว่า Slur วงแตกนี่มันไม่จริงใช่ป่ะ
ไม่จริงครับไม่จริงเป็นการสร้างกระแสครับสร้างกระแสฮะ
อ๋อ ครับ confirm ด้วยนะครับว่าใครที่เป็นแฟนคลับ Slur ก็ยังมีเป้เป็นสมาชิกเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบ special ออกมาแป๊บหนึ่งเป็นการพักเบรกในส่วนของ
ใช่ครับ
Slur มาฟังแบบมีมือกีตาร์มาร้องเพลงกันบ้างทำนองนั้น
ใช่ครับ
คาดหวังยังไงบ้างเป้เพราะเชื่อเหลือเกินว่าการทำอัลบั้มเดี่ยวออกมาเนี่ยแต่ก่อนเป็นวงกดดันหลายคนตอนนี้มากดดันคนเดียวแล้วเนี่ยคาดหวังยังไงบ้างตั้งความหวังไว้ว่ายังไงบ้างครับกับซิงเกิลแรก ของเราแบบเดี่ยว
คือ มันยากมากในการที่จะทำมันออกมาได้ในรูปแบบนี้ฮะจะบอกว่าผมอัดเป็นครั้งที่3แล้ว
ๆเอาเหรอ
ในอัลบั้มเนี่ยฮะ15เพลง15เพลงไป2ครั้งแล้วแล้วตอนนี้เริ่มครั้งที่3ได้ประมาณ5-6เพลงเลยฮะ
อือฮึ อ๋อ
ก็คือว่ามันพยายามเลือกวิธีการที่มันดีที่สุดที่มันให้ออกมาเป็นอยู่ในแผ่นที่มันดีที่สุด
ครับ
เป็น music production ไม่ใช่การเล่นเอา feel อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มันก็เลยยากมากผมก็แต่ถามว่าคาดหวังอะไรตอนแรกเลยที่แต่งก็ไม่ได้คาดหวังอะไรคาดหวังว่าให้มันออกไปสู่คนกว้างๆได้มาก
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้พอทำเยอะๆแล้วทำหนักๆก็ยังคาดหวังแบบเดิมฮะ
นะ
คือให้มันไปสู่วงกว้างได้มากมากเท่าไหร่ก็ดีฮะ
ครับผมนะฮะแล้วทีนี้ในเมื่อปล่อยเพลงออกมาแล้วเนี่ยนะครับ MV แล้วครับเราจะมีโอกาสได้ดู MV กับซิงเกิลแรกอัลบั้มเดี่ยวแล้วก็ซิงเกิลเดี่ยวของเป้เนี่ยเมื่อไหร่ได้วางแผนไว้หรือยังว่าเอ๊ะเราจะเข้ามาในรูปแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยฮะ
คือตอนที่เราไปถ่ายรูปซิงเกิลเนี่ยครับก็จะมีการถ่าย MV เก็บไปด้วยครับผมไปตามที่ต่างๆครับอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นรถเมล์
อ๋อ ครับผมเอารถเมล์คนึงนิดเหรอ
อ่าฮะ ไม่เอาเป็นรถ
อ๋อไม่ใช่เอานั่งอยู่บนรถเมล์ <laughs> เล่นมุกนิดนึง
ครับโอเคครับผมอยากเล่นมากมากจังเลยฮะ
ครับผมอ่ะก็ถือได้ว่าเร็วๆนี้คุณจะได้ดู
ครับผม
MV กันแต่จะออกมาเป็นรูปแบบไหนตอนนี้ก็ไปถ่ายแบบเป็นช็อตๆมาบ้างแล้วเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ ใช่ครับเอามาเก็บเป็นสต็อกไว้ครับดูว่าจะใช้อะไรกับมันนะ
ใช่ไหมฮะ ครับผมเห็นทำงานในวงการเยอะมากเลยอ่ะเดิน
วงการพระเครื่องครับเยอะจริงๆนะครับ
แบบ อ๋อเลยฮะนึกว่าวงการมวยนะฮะจะได้เจอกัน
โอเค ครับ
แล้วเอาเวลาไหนไปทำอัลบั้มเดี่ยวเป็นของตัวเองอ่ะเป้จะครบเกินไปแล้วนะพี่รู้สึกอารมณ์เสียแล้วนะเอาเวลาไหนไปทำแล้วระยะเวลาในการทำงานเนี่ยนานไหมตอนนี้ในอัลบั้มนี้ทำไปสต็อกไว้กี่ซิงเกิลแล้วครับ
คือ อ๋อความจริงแล้วมีทั้งหมด15เพลงครับในอัลบั้มนี้แล้วก็
เยอะไปป่ะปกติเขามีแค่
เนอะ
8-9 เพลงเขาก็ทำเป็นอัลบั้มแล้วนะ
เนอะแต่พอดีแต่งได้เยอะไงฮะ
โอ้ยเก่งอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับหมายความว่าแต่งได้เยอะเสร็จแล้วเราพอเราจะตัดเพลงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากจะเล่า
รักพี่เสียดายน้อง
เราอยากจะเล่าหมดเลยอ่ะมันไม่ได้
อ่าฮะ
บอกแล้วที่บอกว่าทำเพราะมันไม่ใช่ music business
ครับ
มันไม่จำเป็นต้องอัลบั้มนี้มันแบบฟังฟังแล้วชอบทุกเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
คนฟังแต่ละเพลงจะชอบแต่ละเพลงต่างกันแล้วผมอยากจะเล่าทุกเรื่องที่ผมเขียนมามันเป็นจุดประสงค์แรกที่ผมจะทำฮะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยอัดมา15เพลง
แล้วแต่รสนิยมของคนฟังอาจจะชอบเพลงนี้ไม่ชอบเพลงนี้แต่ว่าบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็น
ใช่ครับ
music business นะฮะ
ครับ
รักชอบเพลงไหนก็
แต่ก็อยากรวยเหมือนกันนะฮะ
ครับเข้าใจนะฮะแล้วมีส่วนร่วมอะไรบ้างเป้ทำงานมาถึงขนาดนี้และเป็นนักดนตรีตัวจริงขนาดนี้พอมาถึงอัลบั้มเดี่ยวของเราเนี่ยเรามีส่วนร่วมอะไรบ้างหรือว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเป้คนเดียวเลย
ครับ ครับ ครับก็
เป้เป็นคนถือไมค์นะครับพี่บอยเป็นศิลปินก็สัมภาษณ์
ครับพี่บอยครับก็พี่บอยมีส่วนร่วมอะไรบ้างครับ
พี่ก็มีส่วนร่วมในหัวใจเป้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่พอ ครับผม ครับก็กลับมาแล้วครับสู่รายการ Virgin Radio นะครับครับโอเคมีส่วนร่วมอะไรบ้างครับ
ครับ มีส่วนร่วมอะไรบ้างครับเป้อารักษ์ครับ
ครับเล่นกีตาร์ครับแต่งเพลงครับร้องครับเป่าฮาร์โมนิก้าครับเรียบเรียงครับ
มันก็หมดแล้วนี่แล้วจะเหลืออะไรอีกอ่ะ
หมดแล้วครับ เหลือการถ่ายปกผมไม่ได้เป็นตากล้องฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นงานเพลงในอัลบั้มชุดนี้ของเป้นี่คือกลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์แล้วก็กลั่นกรองออกมาจากตัวตนในเส้นทางดนตรีของเป้เลยทีเดียว
สวยหรูจริงๆครับก็คือว่ามัน
ครับผม ใช่
จะพูดแต่ลืมเลย
ค่อยๆคิดก็คิดพี่เข้าใจว่าอยู่ข้างคนหล่อแล้วมันตื่นเต้นมันพูดไม่ออกมันจุกอยู่ในอก
โอเคฮะ โอเคครับคือมันเป็นงานที่ทำออกมาเพราะว่าต้องการจะทำจริงๆครับแล้วก็
อืม
ไม่ได้มันก็เป็นแนวแปลกใหม่นะก็คิดว่า
ครับ
มันก็คงแปลกจริงๆแหละฮะ
อือฮึ
แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนลองฟังดู
โอเคเอางี้ดีกว่านะครับ ตะกี้พี่บอยแค่ฟังแบบว่าเล่นสดๆอะคูสติกไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังแบบว่าฟังแล้วรู้สึกติดใจอยากร้องตามอยากเต้นตามนี่ฮะท่าแบบมาเลมาเลอะไรอย่างงี้เนี่ยนะฮะดาวน์โหลดได้ที่ไหนเอ่ยเป้
www.smallroom.co.th ครับลองเข้าไปในเว็บ Small Room ดูครับจะมีทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างของศิลปินทุกคนในค่ายครับ
อือฮึ
อย่างวันนี้ก็จะมีการถ่ายคลิป ไปลงด้วยฮะ
ถ่ายคลิป อ๋อครับผมโอ้ยมีรูปพี่บอยในนั้นด้วยเหรอโอ้ยเก๋เปรี้ยวไม่ยอมบอกพี่จะได้แบบว่ามาเบอร์เต็ม
เป็นคลิป มาเบอร์เต็มนะ
วันนี้นะฮะ
ครับก็เป็นรูปเล็กๆฮะ
นะย้ำอีกรอบหนึ่ง www.smallroom.co.th ก็ฝากไว้ด้วยแกแล้วกันสำหรับแฟนคลับของเป้อารักษ์นะครับกับ
.smallroom.co.th ครับผม
ซิงเกิลแรกในอัลบั้มโซโล่อัลบั้มเดี่ยวของเขานั่นก็คือมาเลมาเลนั่นเองนะฮะมาเลคำเดียว คาดหวังไว้ว่าถ้าเกิดว่าเปิดไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนชอบมากๆเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ฟังซิงเกิล2ของเป้นี่เมื่อไหร่เอ่ย
ถึงแม้จะไม่ชอบก็จะได้ฟังครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็ประมาณตอนช่วงอัลบั้มออกครับก็จะมี27สิงหาจะวางแผงครับ
เอ๊ะหมายความว่าจะปล่อยมาเป็นซิงเกิลหรือว่าแบบปล่อยซิงเกิลแรกแล้วก็ออกอัลบั้มเต็มเลย
ซิงเกิลแรกซิงเกิล2แล้วก็เต็มเลยครับ
อ๋อเหรอแค่นี้เองเหรอ
ใช่ปะ น่าจะใช่นะฮะน่าจะใช่
น่าจะใช่โอเค
ครับผม
ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันซิงเกิลแรกนี่พี่บอยฟังดูแล้วมันเป็นเพลงสนุกสนานนะครับทำนองนั้นเป็นการเปิดตัวของเป้นะฮะแล้วซิงเกิลที่2ที่เราจะได้ฟังเนี่ยมี
ครับสนุกสนาน
timing ไหมว่า จะปล่อยมาต่อจากซิงเกิลนี้เมื่อไหร่จะได้รอฟังกัน
น่าจะประมาณ20สิงหาครับ
20 สิงหาคมก็ไม่นานมากนะต่อกันไม่นานมากใช่ไหมฮะ
ครับผมก็คือ ไม่นานมากครับคือความจริงผมอยากปล่อย15เพลงเป็นซิงเกิลหมดเลยครับ
อ๋อ
คือ ผมชอบอยากจะให้ทุกคนได้ฟังเลยฮะแต่ว่าระบบมันไม่ได้ฮะเรายังขายแผ่นอยู่
ครับ ครับผมได้เลยนะฮะ
อ่าฮะ ครับผม
งั้นถามต่อเลยแล้วกันว่าซิงเกิลที่2เนี่ยมันจะมีความแตกต่างทางด้านของอารมณ์และก็แนวดนตรีกับซิงเกิลแรกยังไงบ้างครับ
อยากฟังไหมครับ
อยากฟังอ่ะวันนี้อุตส่าห์เอากีตาร์มาซะขนาดนี้ทำไมมาเบอร์เต็มจังเลยฮะวันนี้
คือปกติแล้ว ที่ Small Room หรือว่าเพื่อนๆทุกคนจะตอนที่ก่อนผมจะออกอัลบั้มเนี่ยฮะทุกคนที่ถามว่าอยากฟังเพลงอ่ะเขาเรียกว่าเหยื่อฮะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ผู้ฟังฮะ
อ๋อเหรอฮะ
คือตกเป็นเหยื่อในการโดนแล้วโดนเลยให้ฟังแล้ว
ต้องมานั่งฟังอย่างนี้ใช่ไหมฮะเฮ้ยเป็นการสัมภาษณ์ที่สนุกสนานร่าเริงบันเทิงใจจู้ฮุกรูมากๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ มากเลยปกติแล้วเราเข้าวิทยุนี่มันจะรวดเร็วมันมี timing จำกัด
ใช่นะฮะแต่จริงๆแล้ววันนี้พี่เคลียร์เวลาให้กับเป้เยอะมากใช่แต่เป้ก็ไม่มานะฮะไม่เป็นไรครับผมพี่เข้าใจคำว่าร็อกเกอร์นะฮะ
แต่ไปมาไม่ทัน
เอางี้ละกันครับให้เป้เนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังชาว 95.5 Virgin HitZ นะครับเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งคือซิงเกิลแรกเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ฟังกันละนะฮะส่วนซิงเกิลที่2ก็ประมาณวันที่10สิงหาคมนี้แต่จะเป็นเพลงไหนเนี่ยให้คุณผู้ฟังลุ้นกันเพราะว่าเพราะทุกเพลงเลยทีเดียวยิ่งฟังยิ่งได้อารมณ์เลยอ่ะตะกี้เนี่ยพี่ขึ้นเลยอ่ะพี่ขึ้นอ่ะพี่องค์ลงให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่บอยครับคือวันนี้ก็ได้เซิร์ฟไป3เพลงนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอผมข้างถนนก็ขอเพลงได้นะครับถ้ามีกีตาร์จะเล่นให้ฟังครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคน
ครับ
ลองเอามาเลก่อนแล้วกันนะครับฝากทุกคนลองฟังเพลงมาเลดูครับเป็นเพลงสนุกสนานครับแล้วก็อยากจะถ้าเกิดอัลบั้มออกเมื่อไหร่ก็ลองหามาฟังดูครับไม่ว่าจะดาวน์โหลดหรือว่าจะซื้อหรือว่าจะยืมเพื่อนก็ได้ครับ
อืม ครับผมเฮ้ยเฮ้ยถ้าติดตามเว็บไซต์เป้นี่ติดตามที่ไหนแบบโอ้ยอยากไปเป็นเป้
ครับผม
FC จังเลยอยากยกป้ายไฟอย่างเงี้ยเพราะว่าฟังครั้งแรกก็ร้องได้เลยไงไอ้ซาดิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับความจริงมีเนื้ออีกเนื้อหนึ่งนะฮะ
จริงเหรอ
แต่ช่างมันเถอะ <laughs> ก็เป็นเข้าที่ www.smallroom.co.th ก็ได้ครับ
ที่เราจบเลยเหรอ
ครับเพราะว่าที่บอร์ดเว็บบอร์ดเนี่ยจะติดต่อได้หมดเลยครับแล้วเวลาทางมีอะไรเข้าผมก็จะเข้าไปเล่นในบอร์ด
อ๋อเหรอฮะ
Small Room ครับครับผมหรือว่าทาง
ครับ
จะบอกให้ติดต่อทาง Facebook แต่ว่าผมก็ไม่ได้เดี๋ยวเรามี Twitter เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันนะฮะ
อ๋อยังไม่มีอีกเหรออ่าโอเค
ยังไม่มีนะคือความพยายามจะมีครับแต่ว่ามันไม่ให้ผมล็อกสักทีฮะ
อ่า อ๋อได้ได้ได้
และชื่อเป้เสลอก็มีคนใช้ไปแล้วด้วยฮะ
อ๋อตัวปลอม
อาจจะไม่ใช่ตัวปลอมอาจจะเป็นคนที่หวังดี
อ๋อแฟนคลับที่ทำให้เหมือนพี่เหมือนพี่เหมือนพี่มีแฟนคลับทำให้เยอะมากเลยอ่ะใช่
อ่าฮะ มีเยอะเลย ไม่เมื่อยเลยนะครับปกติแฟนคลับให้ครับ
ครับ <laughs> มุก
ขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
ใช่มุกนี้พี่เล่นไปเมื่อตอนพี่อยู่อนุบาลนะจ๊ะเอาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเป้วงสเลอร์หรือว่าเป้อารักษ์คร
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ับขอบคุณครับเย้